โย่สวัสดีครับทุกคนซึ่งผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยคิดถึงทุกคนมากซึ่งผมก็จะเริ่มลงคลิปบ่อยๆแล้วละบ๊ายบายจุ๊บๆมั่วมีแค่นี้แหละ เอาเลยครับผมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ NIKKI_CHAN แล้วครับผมแล้ววันนี้ผมก็มากับเพื่อนชื่อว่าอะไรครับผม
ผมไข่ต้มชอบเล่นเกมเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
เย้คุณไข่ต้มชอบเล่นเกมผมยินดีที่คุณมาด้วยนะครับเนี่ยดีใจนะเพื่อน
เออ เกลียดมากครับเป็นเกียรติมาก
ซึ่งวันนี้นะครับผมมาเล่น 99 คืนในป่าครับผมแต่ผมบอกเลยว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรจะไปเถอะป่ะ แม่งมีแต่คนบ้าเกมมึงดูดิแม่งคนเล่นเป็นร้อยวันไหนฮะโคตรบ้า
กูอยากฟ้องว่า
เอาชีวิตรอด
โคตรเก่ง
99 คืน
กูแบบว่าไป ซ้อมมาแล้ว
เฮ้ย หาเด็กที่หายไป เราไม่ได้เล่นมานานแล้วเพื่อน
เฮ้ยกูเพิ่งเล่นไปเนี่ย
เออ
กูแบบบ้าเกมเออกูบ้าเกม
ใช่เหรอวะ บ้าเกมเกินไปละมาอย่างแรกวันแรกนะครับผมจะต้องเก็บไม้อย่างแรกเลย โอเค เฮ้ยตรงปาร์คข้างๆเราไม่มีโบสถ์ด้วยเพื่อนโคตรเจ๋งเลยอะ
เฮ้ยมีคนอยู่
ไปเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งโอ้โหมันเอาแล้วไอ้ปาร์ค
โอ้โห นี่แรงมาก
โอ้ยปาร์คยังไม่ตายมึงข้าวจังอะ
เฮ้ยหนีหนี
แล้วไปตามเราแบบนี้ตลอดนะไอ้ปาร์ค
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงอยู่หลังกู
มันไม่ตามแล้วเพื่อนมันไม่ตามแล้วเรากลับไปเถอะเรากลับไปแคมป์กันปะกินเลยน้องพี่กินแล้วปะ
มึงอยู่
ว่าคนในนี้ยังมีโอ้ยคนยังมีอยู่ว่ะเพื่อนว่าเราต้องตัดไม้ก่อนแล้วว่ะ
ว่าเรา ว่ามันจะฆ่ากู
ไอ้ปาร์คไอ้
มันตามกูวะ
ปาร์คให้มันไปไกลเพื่อนเดี๋ยวกูขุดไม้รอ อุ้ยแม่งตรงนั้นมีภัตตาคารด้วยภัตตาคารเฮ้ยภัตตาคารเฮ้ยเขาต้องเรียกว่าอะไรวะปาร์คโอเค โอ้
เฮ้ยกูลืมดูเวลาเลยนี่หว่า
มืดแล้วเพื่อนมืดแล้ว จบแล้ว มืดแล้วเพื่อน
โอ้กูได้กู๊ดแซกอยู่แล้วอ่ะโว้ย
อุ้ยทำไมขี้โกงจังวะเฮ้ยกูยังได้โอเช็คอยู่เลยอ่ะ
กูได้กู๊ดแซกสองอันแล้วเพื่อนเอ้ย
มึงขี้โกงจังวะเฮีย ตอนเนี้ยในหัวกูมี What the hell
อะไรวะเฮ้ย
มันอยู่ใกล้กูเลยเพื่อนมันมีผีอยู่ใกล้กูอะแต่ว่าวันแรกมันไม่ทำอะไรหรอกเพื่อน
เอาไปเพื่อนกูมาแล้ว ลองไหมนะ
นี่มาแสบตาเลยอ่ะ กลับมานะ โอ้โหแม่งไม่เจอเพื่อนชอบเลย
นี่เราจะเล่นกี่วันนะเพื่อน
เราแค่ช่วยเด็กก็พอแล้วเพื่อนเดี๋ยวคลิปนานเกินขี้ค้านตัด
เฮ้ย ช่วยกี่คนวะ
4 คนหรือ2 คนก็ได้
โอ้โหสี่คนวันนั้นเล่นแทบตายยังไม่ถึงสี่คนเลยนะเพื่อน
<laughs> โอ้โหบอกเลยว่ากินปาร์คมากินข้าวเร็วลูกมากินข้าวเร็ว
จะไปฆ่ามันไหม
ปาร์คเรายังไม่เฟี้ยวพอเพื่อน
ไอ้ป๊อตเอ้ยไอ้ขี้ป๊อตจังวะ
เราต้องหนีไปอีกนะเฮ้ยอะไรวะมันมีหีบสมบัติตรงนี้ด้วยเหรอเพื่อน
ไหนวะ
อ๋อแม่งเอ้ยกูนึกว่าอะไรคำใบ้ โอเคงั้นต้องนี่ละ โอเคครับ crafting table อันดับ2เราก็จะทำ freezer แต่เราไม่มีเหล็กเลยอ่ะโอ้โหจบละ
เราไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
กลางคืนนี้
เก็บบ้า
เหมือนกับว่ามันจะปรากฏตัว เออโหดมากเพื่อนเฮ้ยกูได้แอคละนี่กูใช้ละกูใช้กูแอค
เออทำไมกลับเล่นเหมือนมันโหดกว่าเดิมอีกวะเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาแล้วมันอัปเดตใหม่ไงเพื่อนเราไม่รู้เรื่อง
เออโคตรโหดเลยเนี่ย
เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรที่เราต้องคราฟได้เอ้ยมี4อันด้วยเอา freezer มาก่อนมาละกูได้ที่ถนอมอาหารแล้วเรา นี่แหละที่ถนอมอาหารเราคำพูดมากมายสุดท้ายถนอมอาหารเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่กวาง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ปาก
โอ้ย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 
เฮ้ยโคตรเจ็บอะโคตร
เฮ้ยเจ็บปวดเฮ้ยมันจะตายมันจะตายนี่มันจะตายไอ้นี่ไล่ไล่ไปตีข้างหลังมันไปตีมันทีเดียวก็พอแล้วเพื่อน
ทำ
เฮ้ยหนีไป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 ไอ้นี่หนี
วะ กูแดงแป๊ดเลยเพื่อนกูแดงแป๊ดแล้วเพื่อนกูนี่แล้วกูนี่แล้วมึงเร็วๆเพื่อน
นี่นี่ไงนี่ไง
โอ้โห easy ว่ะ
เผาศพเออเออกูบอกแล้วว่า
easy เพื่อน งั้นเรา
ไปไปไป
ว่าเราต้องไปช่วยเด็กได้แล้วเพื่อน
เออไปจะได้ฆ่าหมาป่าแล้วก็มาเป็นอาหารด้วยแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมันมีพ่อค้ามาเขาอยากได้ตีนกระต่าย มาไล่น้องพี่เตรียมพร้อมแล้วหมาป่าเดียวดายมึงอะ
ไอ้ยมีพริกด้วยเหรอพริกด้วยเหรอวะ
เฮ้ย โหหมาไอ้เนื้อหมาได้เนื้อดีมาอีกกี่ตัวมึงมาเลยสัตว์กูพร้อมทุกที่พร้อมทุกเวลา
โอ้โห เออมาเลยสัตว์
เอาเลยเพื่อนเดี๋ยวกูขอเก็บเนื้อก่อนไอ้น้องเนื้อพี่นั้นอยากได้มากป่ะได้เวลาที่ช่วยเด็กคนแรกแล้วไอ้น้องนี่
โอ้โห อะไรวะ easy
easy จัด ให้เด็กกระโปรงมา รับเลยไอ้น้อง
ปืน
เฮ้ยมึงได้ปืนแล้วมึงได้มึงโชคดีจังวะ กูได้ spear
เฮ้ยนี่ไงรีโวเวอร์
มึงดีจังวะกูได้ spear ปะกูว่ากลับกันเถอะเพื่อนเดี๋ยวก่อนที่แม่งไฟจะดับก่อนอ่ะอย่าลืมเติมไฟใน TikTok ด้วยนะจ๊ะ
เออเออแล้วถ้าไฟดับมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ไฟดับ ก็ไฟดับอ้าวเฮียฝนหายเลยเพื่อนว่าเราทำมันนี่ไหมทำกำแพงไหมเพื่อนถือว่าทำ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
shelf อะ เฮ้ยเด็กที่หายไปนั้นถูก ได้รับการช่วยเหลือแล้ว
เราทำ
และตอนนี้เหลืออีก 3ตัว
เราทำเชลฟ์ดีกว่าไปเพื่อน
shelf นี่ทำเอาไว้ทำอะไรวะเก็บของเหรอ
มันจะมีประโยชน์ ก็เนี่ยมึงดูของเนี่ยเต็มพื้นไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่คืออะไรมีหมาป่าด้วยหมาป่าเดียวดาย
ลกลกหูอะลกตา
หมาป่าเดียวดายโดนจับ
อันนี้เรา ตามได้ยังวะ
นกฮูกเกิดแล้วไอ้น้อง เรื่องนะเพื่อนกูขอนี่อยู่ อีห่าเนี่ยมัน กดอยากแถมหาหมามึงเอ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีหีบเพื่อน
ตรงไหนวะเดี๋ยว มึงอยู่ไหนอ่ะมึงอยู่ตรงส่วนไหนเพื่อน
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเดินออกมาทางขวา
ขวาตรงไหนมึงเนี่ยเฮ้ยกูเห็นละเฮ้ยทำไมนี่แม่งมีลาวาเต็มเลยวะ จะเข้าไปเลยน้อง เออตรงนี้ก็มี
กดเก่งอ่ะเอาแล้วมาเดินตัดหน้ามั่งเลย
เฮ้ยไอ้ชินี่กูตีนกู
อ๋อ
แค่นี้ก็ไม่
<laughs> เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย กูว่ามัน
มึงอย่าดิ
กูอยู่นิ่งแล้วมึงหยุดเรียกอะ
โอ้สเปียร์
กูได้
ที่
กู มึงยังได้ spear กูได้เพชรไอ้เหี้ย
เนี่ยตรงนี้เห็นเปล่า
ไหนวะ
เนี่ยเพื่อนเนี่ย
แว่โอ้ย
เฮ้ยโหนักสำรวจบ้างเลยเพื่อน
ตก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเพื่อน
เฮ้ยอันนี้หรือเปล่าที่เราต้องเอามาใส่ตรงนี้หรือเปล่าเพื่อน
แต่เอ้ยกูมีกูแซกไปแล้วว่ะแม่งน้อยมากเลยมึงทำอะไรมึงเนี่ยเอ้ยนี่มันโมแชนนี่หว่า
วาย เนี่ยที่เรา ต้องเอามาใส่ตรงนี้หรือเปล่าเพื่อน
เอออาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะแต่กูว่าเราต้องกลับก่อนนะโอเคเพื่อนแต่กูว่าเรากลับกันก่อนดีกว่ากูว่ากูต้องไปทำ
ที่
clock แล้วเพื่อนทำนาฬิกา
เฮ้ย ทำอะไรนะ
ทำ clock
เฮ้ย
clock
ตกใจหมดเลย
ทำ clock โอ้
นี่กูมีเชื้อเพลิงอยู่2 อันนู่น
เฮ้ยปาร์คกูมี อันบอก
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันบอกว่ามันเก็บได้กูเก็บเลยอ่ะโอ้โหปาร์คบอกเลยว่าเหล็กเต็มๆอ่ะเหล็กเต็มคำ โอ้โหบอกเลยว่าเหล็กเยอะมากอ่ะไม้ก็เยอะ เฮ้ย thunder กูดีแล้วเนี่ยที่กูทำมันนี่เนี่ยโอ้โห
เอ้ย ฉลาดมากเลยเพื่อนเยี่ยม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 
เออ
โอ้ย25 อันเลยเหรอวะ
แต่ Anvil Bag นี่ Anvil Bag นี่ทำเหี้ยได้เนี่ย
แต่วะ
โอเค ของในกล่องไม่มีประโยชน์ถ้าอุ้ยเหี้ยกูเริ่มหิวแล้วสัสเลยชิบหายละ กูกินเบอร์รี่แถวนี้เอา
เฮ้ยนี่ตัวนี้มี Alpha Wolf 1 ตัวเพื่อน
เอ้ย กูบอกแล้วกูใช้ปืนอะไรน้องกูมีอยู่5 นัดมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่เห็นเปล่า
อันนี้ต้องใส่อะไรอีกอะ
มันเป็นอะไรของมันวะนะแอค
มึงจะคราฟอะไรกันแน่ตอนเนี้ย
ครับอะไรดีอะเพื่อน
โอ้ชิมันโอ้โห เอามอทีมคริสนี่คือเฮียอะไรอะเรออนชิว
แล้ว เราจะใส่ยังไงอะอ๋อใส่ตรงในนี้ปะ
เอออาจจะต้องใส่ตรงนี้นะ เอ้ยเอ้ย
เอ้ยโอ้ยอันเดียวเองอ๋อนี่ไง
กูไปหาดูรอบก่อนว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยมีร้านขายยาอยู่นี้ด้วยวะ
เฮ้ยนี่กูคราฟได้แล้วกูรูทไปหมดแล้วเพื่อนมึงช้า
มึงไปร้าน โอ้ไม่มีกล่องเลย
ไม่มีหายแล้วนะ
ร้านขายยาไม่มีกล่องไอ้เหี้ยโอ้มีชุดเกราะกากๆเยอะเฮ้ย ห่วยแตกชะมัด อุ้ยกูอุ้ยปักมันจะกระคืนอีกแล้วกูหิวข้าว อุ้ยปักกูกินแล้ววิ่งเร็วเลยวิ่งเร็วเลยน้อง
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย What the hell ปราสาทอีโอไอสัตว์
ดู ดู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 
เฮ้ยมีเพลงขึ้นด้วยว้าย มันแบบว่าไอ้พวกลัทธิบ้านพวกลัทธิเว้ยเพื่อน
เอ้ย
อันตรายมากเลย
มันจะอมเข้าไปได้ยังไงวะอุ้ยปาร์ครู้สึกว่าอาหารเรานี่อาหารเรามันเริ่มละโอ้โหปาร์คมันเลเวล4แล้ววะกูว่ากูจะอัพเลเวล5เลยเพื่อน
เออ เราจะ
กู
คบเออ
จะเพิ่มไฟให้เป็นเลเวล5นะเพื่อน
อะไรเพื่อน ชอบมากเลย
โอ้โหแม่งไม่พอหำหมามึงเอ้ย ปลาลักกูมาแล้วน้อง มันเป็นวันที่สดใสในข้างนอกนี่นกร้องขับขานดอกไม้เบ่งบาน
เจ๋ววะ
โอ้ย อ้าวเช็ดเค
มันลดลงเรื่อยๆเพื่อน
ไม่บอ
เอาไหมเอาไหม
โน เฮ้ย
Yes sir
แล้วนี่คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาละมึงทำอะไรอ่ะ ทำไมมันขยายไปขนาดนี้วะ
อะไรขยายวะ
ถามมั่งไอ้เหี้ย
เอาไปกดตีนกู ขนาดเด็กคนที่สองแม่งผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ย เออ ท้อแล้วเนี่ย
รอก่อนนะไอ้หนูน้อยโอ้โหกูขี้ค้านตัดเลยไอ้เวน
แย่
เหมือนตอนนั้นคล้ายขุดต้นไม้ใหญ่ได้เลยอะ
เอานี่ อุ้ยนี่ไง
อะไรวะ
โอ้ยดีรู้ดิกู ขวานนิพพานอ่ะ
ไอ้มึงอะ เฮ้ยเอาโยนลงน้ำดิเพื่อน
เฮ้ย
โอ้ยปาร์กว่าของเราฟูมากเลยอะที่เราดอท
โอ้ย แต่เลเวล 5แล้วนะ
เออโอ้ปาร์คกูต้องขุดไม้เพิ่มแล้ว
เอาเลย มันมีหีบ
ช่วยกูขุดไม้ก่อนดีกว่า
มันมีหีบอยู่ตรงนี้นะ
กูต้องการไม้
Hello. ได้เลยเพื่อน
อุ้ยตกใจหมดไอ้ห่าม มึงกูตกใจหมดไอ้กูนึกว่านี่
ว้าย
ไป
เสียงดัง
นี่กูส่องมันอยู่เพื่อนกูส่องมันอยู่ปะรีบไปกันเลยเพื่อน
นี่
นี่กูเข้ามาบ้านอะไรนางวายวายวาย
โอ้บ้านละดอก
วายกระจอก
รู้ว่า
ร้องเลย
ไฟโคตรเบาบางยังกลัวเลยเหรอวะ
เออไฟอย่างบางอ่ะ
จอกจริง มึงไม่ช่วยไอ้เด็กเหี้ยเลยเหรอ
เออต้องไปช่วยดีกว่าไอเด็กนั่นอยู่ไหนวะ
ไอ้ทิ้ง เลยมันอยู่ทางเนี้ย
ไปรับ quest กันเพื่อนกูขอรับ quest กัน เฮ้ย
โอ้มันโดนยิงทีเดียวก็ตายแล้วก่อน
กูบอกเลยว่ากูจะยิงหมา
อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยหมาโดนจับหมาโดนจับหมาห้อยตองแต่ง
เหี้ยว
เฮ้ยโอ้โหแม่งไม่ได้เฮ้ย หมาห้อยตองแต่งเมื่อกี้ถ้ามึงได้เห็นคลิปกูมึงฮาเลยอะหมาแม่งห้อยอะโคตรโคตรเหี้ย แม่งไม่ได้อีกอะ
ทำไมมันไม่มีวันหมด
กูต้องกับกูโดนด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนห้อยตองแต่ง
โอ้ยมันไม่มีวันตาย
ไว้มันเดี๋ยวกูตีกับหมาก่อน
มันไม่มีวันหมด
กูต้องตีกับหมาอยู่เพื่อน มึงเข้าปราสาทดีโอส่วนกูตีกับหมาอยู่ตอนเนี้ย เหลือหมาตัวสุดท้ายแล้วน้องโคตรกระจอกหมากระจอกจริงๆกูกำลังตีหมาอยู่เฮ้ยโอ้แม่เอ้ยไม่เจอหนังหมา
ไอหมาเนี่ย นี่
ไม่เป็นไรกูกำลังไปช่วยเด็ก อีกคนนึงละ มาน้องตอนนี้พี่พร้อมละกูไปช่วยมึงแล้ว
อีก 20 วินาที อู้เพชร หนึ่งอันนี่นะไอ้เหี้ย
ร้องทำเชี่ยอะไรเด็ก
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะนี่แล้ว
You will be attacked
โอ้โหเดี๋ยวได้ของกระจอกกลับก่อนแล้วไอ้น้องกูกลับบ้านก่อนนะเพื่อนเหมือนมันบอกว่ามันจะมีตัวอะไรมาโจมตีอ่ะ
return ผีผีผี ผีผีผี ตามกูมาตามกูมา โอ้ยกูแตกกูแตก
ว่ากูน่าจะได้ตายเลยนี่แหละ
ไอ้นี่กูแตกไอ้นี่กูแตก ไอ้นี่กูแตกไอ้นี่กูแตก
กูรู้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เรามีแบบว่า เยอะแยะ
เยอะแยะกูก็จริงแต่กูใกล้ตายแล้วไงไอ้เหี้ยกูไม่เหลือลูกกระสุนเลยสักนัดไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมีแต่ตัวเหี้ยมาตีกูเนี่ย เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
ซอยซอยกูซอยกูเพื่อนซอยกู
ซอยหายตอนนี้ใกล้ตายแล้วมึงอยู่ไส
ซอยกูดีซอยกูเพื่อน
แป๊บนึงไปเอายาให้ก่อน อยู่ตรงที่เดิมใช่ไหมมาละ
เดี๋ยวนี้อะเพื่อน
แล้วทำไมแม่ง
กูอยู่นี่ กูอยู่ตรงแคมป์นี่เพื่อน
อ้าวมึงอยู่ตรงแคมป์มาเด้ กูช่วยเดบันเดตเลยประหยัดต้นทุนไว้น้อง เอ้ยนี่กูผ่านมา38วันแล้วไอ้น้อง
ทำลายสถิติแบบง่ายๆแล้วเพื่อน
เออ กูไปโหลด FiveM แน่งแล้วอีอ่ะ
แล้ว
กูเล่น FiveM ดีกว่าไอ้น้อง
เออนี่เดี๋ยวกูโหลดตามเพื่อน
ไม่เอาเจียกูไม่เอากูเล่นไปกันละไอ้สัส
พ่อมึงอะ
ตอนนี้ผมจะต้องไปแล้วครับผมซึ่ง ผมนั้นติดธุระบางอย่างซึ่งตอนนี้ จะต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายเถอะบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบาย
บ๊ายจ้าบ๊ายบาย
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะบ๊ายบายจ้า